สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทั้งช่องเนาะค่ะ น้องคำแพง channel เนาะตอนเช้าวันที่ 20 กันยายน 2566 เนาะค่ะ แม่เพ็ญกับพา FC นะคะ มา ใส่บาตรตอนเช้านำกันเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมันก็จะมาใส่บาตรเส้นกลางกลางบ้านศาลากลางบ้านเนาะ เมื่อกี้แม่เพ็ญก็ถ่ายไปแล้วเนาะแต่ว่าปู่ยังบ่มาเนาะ นะปู่กำลังย่างมาแล้วค่ะ ก็ เมื่อกี้แม่เพ็ญก็ เอาไปลงในคลิปของ แนวทางเนาะค่ะฮานอยของพี่ประหัตแล้วก็ ลาวพัฒนาเนาะของสามเซียนเนาะค่ะของพี่ประหัต ของเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชนะคะแต่ว่าคลิปนี้แม่เพ็ญจะเอามา ลงแนวทางเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสว ของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะวันนี้มีลาวฮานอยเนาะ ค่ะ สาธุนำกันเด้อค่ะเนาะ แต่ละมื้อแม่เพ็ญก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนตกแย่ๆๆเนาะ วันนี้อากาศดีก็เลยมาถ่าย บรรยากาศตอนเช้าให้ FC ทั้งช่องได้เห็นกันเนาะ เช้าอยู่ที่บ้านบากเนาะแต่ละเช้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะจะมีผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ มาพากัน ใส่บาตรเนาะค่ะแต่ละเช้าค่ะ ผู้ใดบ่ใส่บาตรเพิ่นก็ไปวัดเนาะไป จังหันอยู่วัดเนาะ ผู้ใดบ่ทันไปวัดก็จะมาใส่บาตรค่ะ แต่ละเช้านี่ค่ะ เนี่ยค่ะ สุดสายตาเนาะ ค่ะเอาตามนี้ค่ะเอาบรรยากาศหน่อยๆเนาะมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องเมื่อใดก็ถ่ายอยู่แต่หน้าบ้านย่าน FC ทั้งช่องเบื่อเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นวัดบ้านเนาะยังวัดป่าเนาะ มีสองวัดเนาะวัดบ้าน บ้านสะแจ้งเนาะ แล้วก็จะเป็นวัดป่าพุทธรักษาเนาะ มีสองวัดจ้าจ้ามาทำบุญร่วมกันค่ะวันนี้ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆรวยๆจ้าเนาะ กับแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาจ้า <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่ง <coughs> ตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ FC หลังจากแม่เพ็ญเนาะค่ะพา FC ทั้งช่องค่ะไปใส่บาตรทำบุญนำกันแล้วเนาะค่ะ เฮากามาเบิ่งตัวเลขของหมู่บ้านนี้กันก่อนเนาะว่าหมู่บ้านนี้มีของ อาจารย์ใดเขาแน่ตัวใดแน่เนาะค่ะแต่ว่า หมู่บ้านนี้เนาะของอาจารย์ไสวเพิ่นว่าเพิ่นมัก6เนาะแต่ว่า6บ่มาเนาะเมื่อวานนี้เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 19 เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ก็ของอาจารย์ไสวเนาะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ 9 กับ 8 เนาะค่ะ 9 กับ 8 ก็มาทั้งสองตัวเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นมาทั้งสองตัวคือเก่าเนาะค่ะ ส่วนตัวประกบให้มากับเข้าที่ 1 ก็คือ 81 เนาะ นี่ก็มานำกันก็มี 25 เนาะ ตัวประกบเนาะ ตัวจับคู่แม่เพ็ญจับให้บ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นมักว่ามัก 6 ก็บ่มาเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ พลาดไปเนาะค่ะ เอามาตามต่อว่ามื้อนี้จะ เพิ่นมักตัวใดแด่ เพิ่นชอบตัวใดแด่เนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะ ถ้าเบิ่งนำกันค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะ ให้มานอยพิเศษ 1 กับ 4 เนาะค่ะ ก็ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 4 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนนอยปกติเนาะ เพิ่นให้มารูด 6 กับ 9 ค่ะ บ่เข้าคือกันเนาะค่ะ ส่วนนอย VIP รูด 9 กับ 2 ก็มาเนาะค่ะ 2 เนาะ มาที่ 2 ค่ะ เนาะ <coughs> นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ทั้งสามนอยเลยเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ เอามาเบิ่งของมื้อนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ ฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ ให้มาค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ 0 กับ 9 เนาะ มื้อนี้ให้มา 0 กับ 9 ค่ะ มื้อนี้เพิ่นมัก 9 เด้อค่ะ FC 9 มาแฮงนะเพิ่นว่าเนาะ ส่วนตัวประกบก็มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 มี 7 เนาะค่ะ ห้าตัวคือเก่าเนาะ ตัวประกบมี 2 มี 3 มี 4 มี 6 มี 7 ค่ะ ส่วนเลขฝันเนาะของเพิ่นก็มี 796 เนาะ 796 ก็คือ 96 97 แล้วก็ 76 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะ วันที่ 20 กันยายน 2566 เนาะ ของอาจารย์ไสวเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 9 เด่นที่ 9 เด้อค่ะ มื้อนี้เนาะ ส่วนตัวประกบก็มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 มี 7 กะตัว ส่วนเลขฝันเนาะ ก็มี 796 เนาะ สามตัวกะ สองตัวก็มี 96 97 แล้วก็ 76 เนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวตามนี้เนาะ มาต่อของตาปากน้ำโพ ของตาปากน้ำโพวันนี้ ให้มานอยพิเศษรูด 8 กับ 1 เนาะค่ะ นอยพิเศษรูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ให้ 88 81 18 แล้วก็ 11 เนาะ ส่วนนอยปกติค่ะ ให้มารูด 2 กับ 5 จับคู่ให้ 22 25 52 แล้วก็ 55 เนาะ ส่วนนอย VIP รูด 6 กับ 9 จับคู่ให้ 69 62 99 92 เนาะ นี่ค่ะ ฮานอยของตาปากน้ำโพวันนี้ นอยพิเศษรูด 8 กับ 1 จับคู่ 88 81 18 แล้วก็ 11 นอยปกติรูด 2 กับ 5 จับคู่ 22 25 52 แล้วก็ 55 นอย VIP รูด 6 กับ 9 จับคู่ 69 62 99 แล้วก็ 92 เนาะ ตามนี้ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยค่ะ เนาะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพ เสร็จแล้วแม่เพนจะพา FC ไปต่อที่ลาวพัฒนากันเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไป ได้แล้วก็ไปต่อที่ลาวพัฒนาเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ของตาปากน้ำโพ เพราะว่าวันจันทร์ของตาปากน้ำโพเข้าที่ 47 เนาะค่ะ 47 เนาะ 47 ล่างเนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะ วันนี้ตามต่อค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 1 เนาะค่ะ วันนี้วิ่งรูด 8 กับ 1 จับคู่ให้สามตัวก็มี 168 เนาะ สองตัวก็มี 16 18 68 81 แล้วก็ 84 11 แล้วก็ 14 เน้นที่ 84 เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ ของตาปากน้ำโพ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 8 กับ 1 เนาะค่ะ จับคู่สามตัวก็มี 168 16 18 68 81 84 11 แล้วก็ 14 เนาะ เพิ่นเน้นให้ที่ 84 เด้อค่ะเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ เอามาต่อของเซียนศรีสะเกษค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนศรีสะเกษค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ ให้มา 6 กับ 9 เนาะ มื้อนี้เนาะ 6 กับ 9 จับคู่สามตัวให้มี 963 961 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็มี 63 62 61 19 29 39 กันเบิ้ล 66 เนาะ กะเพิ่นวงกลมให้ที่ 63 61 39 แล้วก็ 66 เนาะ <coughs> แนวทางเนาะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 9 จับคู่สามตัว 963 961 จับคู่สองตัวก็มี 62 63 61 19 29 39 แล้วก็กันเบิ้ล 66 เนาะ เพิ่นวงกลมให้ที่ 63 61 แล้วก็ 39 แล้วก็ 66 เนาะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ ลาวพัฒนาของ ตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 20 กันยายน 2566 เนาะ ของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษค่ะ วันนี้แม่เพนก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ถูกหวยกันทั้งช่องยกช่องเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นฮานอย บ่ว่าจะเป็นลาว ขอให้แตกบนแตกล่างเนาะค่ะ วันนี้ขอให้ FC ทั้งช่อง สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ทุกทุกคนเด้อค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์เนาะ ที่ให้แนวทางมาทุกๆ วันค่ะ <coughs> สุดท้ายก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปสั่งได้ค่ะ ตำไทยตำลาวที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะคะ <coughs> ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ